ครับผมก็สวัสดีผู้ชม ช่องชินครีมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำสีล้อแม็ก อันนี้ผมพ่นสเปรย์ลอกได้รอบที่2แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลอกทิ้งแล้วรอบที่2มันก็จะมีคราบมีอะไร สเปรย์ลอกได้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาเราล้าง เราจะถูตรงหน้าสีมันแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะหลุด ก็ตอนนี้จะไปทำสีจริงละแบบไม่ใช่สเปรย์ลอกได้แล้วนะครับ จะไปพ่นสีดำจริงๆละ ตอนนี้ มันก็บางอันมันก็ลอกไม่ออกครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ย อันไหนที่เราพ่นบางๆนะ โอเค อันนี้ก็จะถอดล้อแล้วก็ขัดกระดาษทรายนะครับ แล้วเดี๋ยวไป ดูตอนพ่นเลย คลิปนี้ก็จะสั้นๆครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวทำให้ดูสักล้อหนึ่งก่อน นี่ก็จะขัด พวกไอ้นี่ออกให้หมดนะครับ พวกสีดำๆครับผม อันนี้ก็ขัดเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ แต่ที่มันเป็นรอยนี่ไม่ได้เอาสีโป๊มาเก็บนะครับ เอาไว้แบบนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจเก็บสี ขี้เกียจโป๊สี ที่จริงสีโป๊ก็มีอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ติดไอ้ เทปกาว แล้วก็ ผสมสีแล้วก็เดี๋ยวจะพ่นครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ก็ ติดเทปกาวเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาผสมสี อันนี้ผมจะผสมแค่100 ml นะครับ ตัวนี้ สีเป็นสีดำ ผมนี่ก็ ผสมสีเสร็จเรียบร้อย ครับนี่ก็ ตอนพ่นแลกเกอร์ไม่ได้ถ่ายไว้ แลกเกอร์ผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ผสม4ตัว1ตัวนี้4แล้วก็ตัวนี้1ส่วนสีตัวนี้ก็ผสม สีตัวนี้ สมมุติ100 ml นะครับ สีตัวนี้ก็50 ml แล้วก็ทินเนอร์ ก็50หรือ80 ml ประมาณนี้ อัตราส่วนที่ใช้ผสม เดี๋ยวไปดูตอนนี้ร้อนมากเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ไม่ขัดไม่อะไรหรอก จะใส่ไปทั้งนี้แหละ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอมันแห้งก่อน แล้วก็จะลอกไอ้กระดาษกาวออก แล้วก็ไปใส่รถครับ ครับผมนี่ก็ เสร็จไปแล้ว ทุกล้อนะครับ เสร็จไปตั้งแต่ วันก่อน2 วันก่อน ก็อันนี้นะครับ พอเอาไปลุยโคลนมาแล้วก็ล้างง่ายมากล้างง่ายกว่าอะไรวะ ล้างง่ายกว่าสเปรย์ลอกได้นะเพราะว่ามันเป็นสี 2K สีเหมือนสีรถเนี่ยครับมันก็ล้างง่ายไอ้พวกคราบอะไรถูๆก็ออกแล้วก็โอเคครับทั้ง4ล้อเลยที่เสร็จ ก็จะได้ประมาณนี้แหละเงาวิ่งเลย มันเงาพอแลกเกอร์นะครับไอ้ตัวนี้ ถ้าใครไม่มีปั๊มลมนะครับผมก็แนะนำให้เป็นสีกระป๋องของซามูไรอะแลกเกอร์ซามูไร 2K อะมันจะเคลือบได้ประมาณนี้เลย ก็ตัวซามูไรนี้มันก็น่าจะกระป๋องละเท่าไหร่ กระป๋องที่เป็นสเปรย์ของ 2K น่าจะกระป๋องละ300นะครับ ตัวนั้นน่าจะ ดีสุดละที่ผมเคยใช้อะ ถ้าผมไม่มีเครื่องเป่าลมผมก็จะซื้อนั่นแหละมาพ่น กับสีดำสีดำทั่วไปก็ได้ครับแต่เอาแลกเกอร์ขอเป็น 2K สีดำกระป๋องทั่วไปกระป๋องละ70 บาท65 บาทประมาณนี้แหละถ้าใครใช้กระป๋องนะแต่ว่ากระป๋องมันจะไม่ละเอียดอันนี้ผมก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะนี่ยังมี รอยที่เป็นตุ่ม อันนี้ผม เพิ่งเริ่มใช้กาวพ่นสีได้ประมาณอันนี้น่าจะเป็นงานที่2เอง คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปไปไหนไม่ได้โควิดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ไปลาไปก่อนแล้วครับ